สวัสดีค่ะซอฟค่ะ คลิปนี้ค่ะซอฟจะพาทุกคนนะคะมาลองแกะลองกินลองชิมลองเห็นได้ลิ้มรสสัมผัสไปด้วยกันนะคะกับขนมแปลกๆที่ดังมากๆในโลกออนไลน์ค่ะ วันนี้เนี่ยเราเตรียมมาเยอะมากเลย <laughs> บอกเลยว่าคลิปนี้กินเสร็จเนี่ยไม่ต้องกินข้าวแล้วทั้งวันเนี่ยซอฟน่าจะอิ่มขนม ก่อนไปเริ่มกินกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ กดแชร์คลิปนี้นะคะ คอมเมนต์บอกว่าชอบกินขนมมาก และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่อง softpomz ช่องนี้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากซอฟก่อนใครเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไป กินขนมกัน ชิ้นที่หนึ่งอ่ะ นี่คือขนมที่เรารู้สึกแวบแรกเราเห็นเราก็รู้สึกเอ๊ะนิดหนึ่งนะคะ มันคือเจนเจเดนนี่คือขนมมองแวบๆนะคะ เหมือนอ่านว่าฮาเกนดัสเลยเนาะ คือเดาว่าเนี่ยเป็นขนมไอศครีมจิ๋วนะคะ ที่รสชาติเป็นฮาเกนดัสแบบไม่ใช่ของแท้ด้วยอะเพราะว่ามันอ่านว่าฮาเกนเดส ฮาเกนเดส คือหน้าตาเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบช็อกโกแลต chip cone นี่เลยเป็นแบบไอติมโคนเล็กๆ อย่างนี้เนอะจะลองแกะกินดีกว่า เฮ้ยมันทำทรงมาเหมือนฮาเกนดัสจริง ๆ เลยอะหน้าตามก็จะประมาณอย่างนี้นะโอ้เหมือนมาก แต่วันนี้มาทำเป็นห่อโคนก็เรียกได้ว่าเป็นการก๊อปแบบข้ามสายพันธุ์ <laughs> ก็น่าจะเป็นโคนเวเฟอร์กรอบๆแล้วก็เป็นโคนไอติมธรรมดาไม่น่าจะมีอะไรแปลกไหมหนึ่งสองสามเจเดนเดเด โคนหายมีโคนไอติมหาย <laughs> ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเขาทำยังไงให้จะออกมาหน้าตาอย่างนี้ได้หรอ สรุปก็คือข้างในมันมีนะคะทุกคน ตอนนี้เหมือนแบบเหมือนคอนเน่ที่ยัดไส้นะคะ แต่ว่าเอาล่ะกินแล้วนะหนึ่งสองสาม ข้างในมีครีม อืม อืมอืมหวานเจี๊ยบอืมหวานเจี๊ยบเลยฉันเป็นคนกินหวานไม่เก่งอะ
เราก็อยากรู้ว่ามันเข้มข้นเจ้มจนหรือเปล่า
หวานเข้มข้นมาก กลิ่นช็อกโกแลตก็มีความเข้มข้น texture ก็มีความแบบหนืดๆให้ความรู้สึกเหมือนเข้มข้นนะคะ แต่ว่าก็สัมผัสได้ว่าเป็นช็อกโกแลตที่มีการผสมน้ำตาลเยอะอยู่อะเขาไม่ใช่ฮาเกนดาสไม่ใช่รสชาติช็อกโกแลตเบลเยียมอะเขาเป็นฮาเกนดาเซนอะแต่ว่าสิ่งที่ชื่นชมมากเลยเวเฟอร์กรอบมาก ไม่ใช่เวเฟอร์แบบโดนฟองอากาศราคาถูกที่มันจะแบบกรอบหย่อมๆเงียบๆอะแต่มันกรอบกรอบกรอบจริงๆนะฟังเสียงสิ ได้ยินเสียงไหมคะ อืมโหแต่ตรงโคนไม่กล้ากินแล้วอะคือตรงโคนมันดูหวานมากอะเราขออนุญาตนะช่วงนี้เราต้องลดน้ำตาลเยอะด้วยนี่คุณอยากลองใช่ไหม
ใช่
คุณลองอันใหม่ๆไหม
เราอยากรู้มันจะทำให้มันมีความสุขจริงหรือเปล่า
มีความสุขจริงไหมหรอ
ไม่เขาเขียนอยู่เนี่ย
แต่ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับแบบถ้าสมมติว่าเด็กๆหรือว่าคนที่ชอบกินหวาน
อืมมันอร่อยนะเนี่ย
มันก็ถือว่าอร่อย
มันอร่อยมากๆเลยอ่ะ
อ้าวมือปริศนาบอกอร่อยมากๆคือฉันก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่อร่อยไงแต่เราแค่บอกว่าเออมันค่อนข้างหวานนะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบทานหวานมากก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันหวานไปนิดนึงกินพอกรุบกริบได้หนึ่งชิ้นนะคะแต่ถ้าคนชอบขนมหวานเลยเราว่าก็เป็นเป็นอะไรที่อร่อยอ่ะคือเวเฟอร์มันกรอบมากแล้วเนื้อช็อกโกแลตก็ค่อนข้างมีความ creamy คือถ้าเกิดมันมีรสที่หวานหวานน้อยกว่านี้ซอฟว่าซอฟชอบเลย
จะจะบอกว่ามันเหมือนกับของคนไทยอ่ะแบรนด์ไทยจะมี
ตกใจว่าอะไรกันเยอะแยะเดี๋ยวนะเฮ้ยเรารู้แล้วเราทำเป็นอย่างนี้ดีไหมทำแบบ รับแล้วก็เหมือนไอติมตุรกี ไอศครีมจิ๋วฮาเกนดัสเซเกนดัส ขนมต่อมาค่ะจัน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 นี่เลยเราอยู่กับ potato chips chips ที่ไม่ได้แปลว่าคู่จิ้นแต่ chips ที่แปลว่ามันฝรั่งทอดถามว่าแปลกยังไงอ่าความแปลกมันอยู่ตรงที่รสชาติมันเนี่ยแหละค่ะทุกคนรสชาติมันดูเป็นเอ่อมะนาวโซดา blue soda Blue Hawaii ปะแล้วก็มีมะนาวซูซ่าที่อยู่บนแผ่น potato chips คือเกิดมาดิฉันไม่เคยเจอมันฝรั่งทอดที่เป็นรสโซดาซ่านั่นเลยเป็นความแปลกที่ดิฉันอยากจะลิ้มลองในวันนี้นะคะแล้วตรงนี้แปลว่าอะไรอ่ะเก้าสิบสององศาเซลเซียสกินแล้วเราจะร้อนเหรอ <laughs> กินทำไมกินไปให้ร้อนเก้าสิบสององศาหรือว่าทอดที่อุณหภูมิเก้าสิบสององศาแล้วจะบอกทำไมอ่ะทอดที่เก้าสิบสององศาจะเป็นต้องบอกเราด้วยเหรอ
โอ้เขาบอกว่า
เขาบอกว่า
เป็นเทคโนโลยีที่จะล็อกอุณหภูมิให้อยู่ที่ เก้าสิบสอง องศาตลอดเวลา
สรุปเก้าสิบสององศามันสูงโลคืออะไรอ่ะนี่นี่จริงๆนะเราไม่ได้โม้นะเดี๋ยวเราแปลผิดล็อกอุณหภูมิไว้ที่เก้าสิบสององศาถ้าเป็นอย่างนั้นจริงตอนนี้ฉันต้องแบบ อย่างเงี้ยคือร้อน <laughs> เราทำเป็นมองไม่เห็นก่อนเราทำเป็นไม่ได้อ่านมัน <laughs> ข้างในก็จะมีซองย่อยๆออกมาอีกสี่ซองด้วยกันนะคะนี่สี่ซองแบบนี้ไหนลองซิก็ดีนะจะได้ลองแกะกินทีละซองก็พอหนึ่งสองสาม ฉันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนอกจากกลิ่น potato chips เฉยๆข้างในก็เป็นอย่างนี้ค่ะเป็นเหมือนเฟรนช์ฟรายแท่งใหญ่ๆเราลองกินนะเจเจเจ หนึ่งสองสาม นี่คือพยายามจะได้กลิ่นมันอยู่ หนึ่งเก้าสิบสององศาความร้อนอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
มันอาจจะทำให้กรอบไง
สองไม่มีความซ่า คือกลิ่นมันคุ้นมากอะเหมือนอะไรสักอย่างนึงอะมันมีความเปรี้ยวๆโอ้ยฉันรู้แล้วรสชาติเหมือนอะไรเคยกินเลรสเมี่ยงคำปะทุกคนเชื่อไหมว่ารสชาติเหมือนเลรสเมี่ยงคำหุย ทุกคน after taste หลังกิน หายใจเข้าไปมันเย็นเฮ้ยเย็นลิ้นเลยอะชาชาเย็นๆเหมือนกินอะไรเย็นๆเข้าไปอะเฮ้ยจริงทุกคนยิ้มเหมือนไม่เชื่อเราเลยทำไมล่ะลองไหมคะลองกันเถอะเหมือนเมี่ยงคำจริงๆทุกคนลองเคยกินไหมเมี่ยงคำเลเหมือนไหม <laughs> เหมือนเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยลองกินสักสองชิ้นอะเงี้ยหายใจแบบ อย่างเงี้ยอุ้ยมันจะเย็นอะมันมีความโซดา Blue Hawaiian เนี่ยเย็นไหมยังเหรอยังไม่เย็นเหรอ
อ่าเพิ่ง บ่ายสาม
อ๋อเพิ่ง
อ่ะมาแล้ว
อะไรมาแล้ว
เริ่มเย็นแล้ว
เย็นไหม
ใช่
ตอนนี้สี่โมงแล้ว เริ่มเย็นแล้ว
ไม่มันเย็นลิ้น
เย็นลิ้นจริง
นี่ซอฟเราแปลตรงนี้มันเขียนว่า mouth running
mouse running กินปุ๊บปากวิ่งหนีอย่างเงี้ย
มันเย็นนิดหน่อยจริงๆซอฟ
อ่ะแล้วเกี่ยวอะไรกับ mouse running
ก็แบบมันวิ่งอยู่ในปากเย็นๆแป๊ะๆไง
อ๋อกลิ่นมะนาวชัดนะ เป็นเมี่ยงคำที่ติดหวานเนอะป่ะเหมือนคนที่ชอบกินเมี่ยงคำแล้วชอบหวานมากอะโดยรวมๆคือสดชื่นนะ อร่อยนะ และ texture ความกรอบของเจ้าตัวมันฝรั่งอะเหมือนของฝากจากญี่ปุ่นเลย อันนี้เด็ดมากถ้าใครหาเจอนะ อยากให้ได้ลองจริงๆค่ะเพราะว่าอันนี้เลิศมากดีมากค่ะ ชิ้นต่อมา เจนเจนเจ้าสิ่งนี้เนี่ยดังมากเลยนะคะนั่นก็คือไข่ดาวเยลลี่ คือเราแบบก่อนหน้านี้ไม่เคยได้กินเลยจนกระทั่งเราไปเจอมาสักทีในที่สุดก็เลยจะซื้อมาลองกินให้ได้เลยนะคะ คือความน่ารักของมันอ่ะมันไม่ได้เป็นแค่แบบแค่เยลลี่ไข่ดาวเฉยๆไง มันจะมีแบบความกรุบกริบให้ความรู้สึกเหมือนคนเข้าครัวอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เราชอบมากหนึ่งสองสามเจนเจน <gasps> มีกระทะให้ด้วยอ่ะ มันไม่ยอมให้กิน เออแกะมาแล้ว นี่มีไข่หนึ่งฟองนะคะหุยมีส่วนประกอบส่วนผสมอะไรไม่รู้เลยเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เหมือนเป็นเม็ดแป๊ะๆเลยอ่ะ ให้มาทั้งสองซองนะคะ แล้วก็แบบมีซีอิ๊วแม็กกี้ซอสปรุงรสภูเขาทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มาด้วยแต่ว่าไม่ใช่เป็นซอสเค็มจริงๆนะ มันเหมือนเสมือนนะคะ อันนี้เป็นซอสช็อกโกแลตแต่เวลาราดโรยลงบนไข่ดาวนึกออกไหมก็จะได้ความแบบภูเขาทองอะไรเงี้ยเออ <laughs> แล้วก็มีส้อมกับช้อนและมีดนะคะ อุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างที่คุณควรจะใช้ในการรับประทานแบบ breakfast หายไปไหนแล้วอยู่นี่ สิ่งที่เราต้องทำคุณพระเขามีคู่มือการใช้งานมาด้วยนะคะ อันดับแรกแกะ อันดับสองแกะ อันดับสามเท อันดับสี่ปรุง เออ ง่ายไปอีก ข้อ A เขาบอกว่าให้เราถือแบบนี้ <laughs> ให้เราเทซองหนึ่งซองลงไปก่อนซองไหนล่ะ ข้อ B เนี่ยซองไหนหรอ แต่มันมีเม็ดเม็ดนะคะ เราก็จะหยิบซองที่มีเม็ดเม็ดไงเป็นไงจีเนี่ยสุดๆ ซองที่มีเม็ดเม็ดก็น่าจะเป็นซองนี้นะคะ เราก็จะเทลงไปก่อนเลย นี่คือ popping candy อ๋อมันจะได้ความรู้สึกเหมือนทอดไข่ปะ นี่คือการทอดไข่ของเรากาลาแบ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็แกะไข่ เว้ยน้ำอุ้ยมีเสียงไข่ทอด เสียงเหมือนทอดแบบกลิ่นไข่ใช่ไหมแต่ตอนนี้กลิ่นที่ได้กลิ่นคือแบบ กลิ่นเยลลี่อ่ะ กลิ่นคุ้นมากเลยนมเหรอ คุ้นมากเลยอ่ะ ลองช่วยดมหน่อยกลิ่นอะไรอ่ะอุ้ยมันทอดได้ด้วย เสร็จแล้วเราก็ราดซอส ซอสภูเขาทองของเราลงไปนะฮะหนึ่งสองสาม อือ เป็นซอสช็อกโกแลตเอาจริงๆไหมหน้าตามันน่ารักมากเลยอะแต่เอาจริงๆอีกรอบไหมเรารู้สึกไม่กล้ากินอะ <laughs> คือเข้าใจไหมว่า popping candy กับช็อกโกแลตแล้วก็เยลลี่ คือรวมกันหน้าตามันก็ดูแบบสร้างอะไรให้ว้าวละแต่แบบดิฉันไม่กล้ากินอะฉันข้ามเลยได้ไหมฉันไม่กินได้ปะ
กินก่อนซอฟคนดูอยากรู้รสชาติเราชิมให้ก็ได้ซอฟออกมาซอฟหั่นให้เรามาคำเดียวพอเอาถึงเอาให้ถึงไข่แดงนะ
นี่เราจะเจาะ เจาะไข่แดงนี่ เธอเยลลี่มันประหลาด มันเป็นเยลลี่ที่แบบเธอเหมือนวุ้นอะมันตัดง่ายไปอะจริงๆ เหมือนวุ้นกรอบวุ้นเป็ด เออเหมือนวุ้นจริงๆเธอมันลื่นมากอะเธอจะกินยังไง
จิ้มจิ้มมาแล้วเดี๋ยวเราถือเอง
จิ้มแล้วเนี่ยอะมันหกแน่ๆเลยอะกินกิน เฮ้ยเราไม่กล้ากินอะสำหรับเราคือรสชาติสิ่งที่ไม่เข้ากันเหมือนบอกว่าให้เอาก๋วยเตี๋ยวเรือไปจุ่มซอสช็อกโกแลต
ซอสมันอร่อยมากจริงๆไม่โกหกท็อปปิ้งอ่ะไม่ได้รสชาติเลยแต่ว่าตัววุ้นอ่ะ texture ดีช็อกโกแลตก็เป็นช็อกโกแลตแบบไม่หลอกลวงด้วยช็อกโกแลตเข้มข้น
อะไรที่เธอบอกว่าอร่อยมันมักจะไม่อร่อยสำหรับเราเข้าใจปะ
ลองดูซอฟลองแค่ต่อนเดียว
มันเป็นวุ้นอะมันไม่ใช่เยลลี่แล้วอะเราว่ามันเป็นวุ้น
ใช่มันมันเป็นกึ่งวุ้นกึ่งเยลลี่ที่เคี้ยวง่าย
เหมือนวุ้นเหมือนวุ้นกรอบนี่เชฟถึงขั้นลุกขึ้นมาดู
นิ่ม
เชฟอยากลองไหมคะ
คิดว่าไม่เป็นไรนะคงไม่ค่อยขายดี
ไม่ไหนลองเลย
นี่ไงเรากำลังจะลองอยู่อย่าเล้าหรือเซ ทุกคนมันทอดนานนะไม่แล้วเนี่ย ขนม
มันอร่อยเห็นไหม
เออมันอร่อยกว่าที่คิดนะ
มันอร่อยจริง
มันอร่อยจริงๆเนี่ยทุกคนทำหน้าไม่เชื่อเราแล้วอะเราไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะทุกคนมันอร่อยจริงๆนะ เคยรู้สึกเจอเรื่องดีๆแล้วอยากส่งต่อให้เพื่อนไหม ตอนหนึ่งทีมงานเราไม่อยากทำงานที่เนี่ยเพราะชอบกินอะไรนะชวนกูกินได้หมดเลยอืมมันก็ดีกว่าที่คิดนะคะแต่เราว่ากลิ่นเยลลี่มันยัง กินเหมือนอะไรสักอย่างคุ้นๆอะเฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้สนุกอันนี้กิมมิกดีนะคะกับเยลลี่ไข่กระทะ ชิ้นต่อมาจะเดิน เราอยู่กับคอลลาเจนพลัมนะคะคือเป็นขนมที่แปลกมากสำหรับเราเลยก็คือว่าตอนเด็กๆอ่ะเราจะเคยเห็นลูกพลัมเขาขายเป็นโหลๆอะไรอย่างเงี้ยมีนะคะแต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบมันมีความนุ่มหนึบโมจิอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็มีความแบบเคี้ยวคอลลาเจนค่ะ <laughs> ใครทันโฆษณาชุดนี้ไหม
เคี้ยวคอลลาเจนได้ดี
หน้าตา packaging มันน่ารักมากเลยนะเอาจริงอะไรนั่นเองแบบมันจีเดนแกะมาแล้วค่ะด้านในนะคะก็จะเป็นซองเล็กๆแบบนี้กินหนึ่งซองหนึ่งลูกนะคะอุ้ยสีม่วงน่ารักใครเคยซื้อขนมกินเพราะว่า packaging น่ารักเฉยๆไหม เราก็เป็น <laughs> คอลลาเจนพลัมนะคะลองมาหนึ่งเม็ดเลยแล้วกันนะ
เหมือนมันมีรสชาติด้วย
แล้วจริงด้วยเป็นลูกอมนมแน่เลยนะคะเมื่อกี้ทีมงานช่วยกด search หน้าปกมันก็มีคำว่า milk ก็เดาว่าเป็นเนี่ยลูกพลัมนะคะที่มีลูกอมรสนมแล้วข้างในก็ไส้ลูกพลัมแล้วก็มีคอลลาเจนสรุปคอลลาเจนมีจริงๆไหมอ่ะอ่านไม่ออกด้วยอาจจะไม่ได้มีอาจจะเป็นแค่แบบความแบบคำโฆษณาเพราะสุดท้ายมันก็มีสภาพเป็นของหวานมากกว่าอาหารเสริมนะคะไม่ใช่แบบว่าหุ้ยกินอย่างนี้เลยผิวดิฉันจะเต่งตึงอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะอันนี้ขอดูหน่อยค่ะ รสนมเปรี้ยวแน่เลยเจอคำนึงนะคะเขาแปลว่าส่วนผสมคือมีถังดื่มโปรตีนกรดรสนมน่าจะหมายถึงนมเปรี้ยวเปล่านมเปรี้ยวมันจะมีความแบบกรดอ๋อมีคอลลาเจนเปปไทด์จริงๆด้วยนะคะแต่ว่าซอฟไม่เห็นนะว่าแบบมีมากน้อยกี่มิลลิกรัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคเอาเป็นว่ามีแล้วก็อย่างที่ซอฟบอกไปนะคะว่าสภาพเขาคือของหวานเนาะไม่ใช่อาหารเสริมนะคะ anyway เรามาลองกินกันเลยดีกว่านะคะ หน้าตาก็จะเป็นเหมือนเม็ดถั่วแมคคาเดเมียอยู่นะโอ้เม็ดเหลืองมากไม่มีความขาวเหมือนหน้าปกเลยนี่ให้ความรู้สึกเหมือนเอิมเคยกินโรตีปะถ้าแกะอย่างเงี้ยวางเรียงกันเยอะๆเนี่ยนี่คือแบบโรตีหยิบมาแล้วก็ <laughs> ใช่มากเลยโอ้กลิ่นก็รสนมเหมือนหวานเอาละนะหนึ่งสองสาม ตอนแรกอยากจะกัดครึ่งเม็ดให้ดูด้านในแต่มันแข็งมากเลยอะ ทุกคนเราพยายามแล้วมันกัดครึ่งเม็ดไม่ได้จริงๆขออภัยในความแบบมันอาจจะดูไม่งดงามอะนะคะแต่ว่ามันกัดไม่เข้าจริงอะแป้งเข้าแต่เม็ดพลัมไม่หลุดเลยอะหรือคอลลาเจนฉันเกิดจังหวะนี้คือจังหวะที่ฉันได้ขยับกล้ามเนื้อแล้วหน้าฉันก็จะเรียวกระชับ คือดิฉันเนี่ยไม่เคยกินพลัมมาก่อนแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าพลัมน่าจะเป็นผลไม้มีเม็ดเหมือนกินเงาะกินลำไยเนอะไหมมีเนื้อแล้วก็มีเม็ดซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ลอกเม็ดออกให้เมื่อกี้ก็เลยกัดไปเต็มปากงักก็ไม่ออกเพราะว่ามันมีเม็ดอยู่ตรงกลางนั่นแหละค่ะก็คือที่ที่ขาดมาเมื่อสักครู่คือเม็ดนะคะถามถึงรสชาติซะว่าโดยรวมอร่อยตัดประเด็นเม็ดออกไปเลยนะอร่อยมากเลยอ่ะมันมีความหวานหวานนมนมกลิ่นลูกอมนมเนี่ยคล้ายๆคูก้าค่ะทุกคนแล้วก็เหมือนมีลูกเกดเข้ามานิดนึงเผื่อใครนึกไม่ออกว่าพลัมรสชาติเป็นยังไงนะคะมันเหมือนลูกเกดนิดนึงแล้วก็กินผสมกันโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้เลยไว้เคี้ยวเพลินๆนะคะแต่อย่าเคี้ยวเพลินจนกลืนเม็ดนะคะทุกคนเดี๋ยวลูกพลัมจะไปโตในท้อง <laughs> และนี่ก็คือคอลลาเจนพลัม ต่อมาค่ะอันนี้ตื่นเต้นมากเลยแก มันคืออะไรก็ไม่รู้ที่น่าจะรสโอวัลตินเพราะอ่านไม่ออกมันเหมือนแบบเวเฟอร์รังผึ้งกรอบๆนะคะที่เคลือบเป็นรสโอวัลตินแบบนี้นะคะดูจากหน้าปกสิมันดูแบบน่ากินมากเลยอะนี่ไงเขาเขียนเลยนะคะว่า waffle mini muffin ฟังดูแล้วดูฟินมากเลยเราแกะเลยดีกว่านะคะอันนี้น่าจะเป็นโอวัลตินเสมือนนะมาคล้ายๆฮาเกนดาสนะแต่อันนี้มันโอวินตันโอวันตุนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ใช่โอวัลตินอะอ่ะลองดูค่ะข้างในก็มาเป็นซองเล็กๆเต็มเลยว้าวดูนี่เราน่าจะอิ่มอร่อยแก หน้าตาน่ากินลองแกะดูเลยดีกว่าเอาแล้วนะหนึ่งสองสามเป็นแบบดีมัฟฟินวัฟเฟิลหรอเป็นวัฟเฟิล มันเป็นมินิวอฟเฟิลจริงด้วยมันมินิขนาดไหนรู้ไหมขนาดเนี้ย <laughs> และหน้าปกคืออะไรอะเราก็นึกว่าหนึ่งซองอะคือมากลมๆเนอะออกมาเป็นแบบวอฟเฟิลอะนึกว่าออกมาเต็มซองปรากฏเปล่าเลยดูข้างในมาเป็นชิ้นเล็กๆเต็มไปหมดเลยแล้วซอสช็อกโกแลตอะไรที่เราไว้ว่ามันจะเคลือบแบบหน้าปกเนี่ย ไม่มี
ลองเทไหมเหรอ
เออเราจะเทให้ทุกคนดูดีกว่านี่คือสิ่งที่มา <laughs> เขาก็ไม่ผิดนะเอาจริงๆมันก็เป็นมินิวอฟเฟิลจริงๆนะเนี่ยก็ก็มินิไงทุกคนตารางมันไม่ครบอ่ะอันนี้อย่างน้อยๆอ่ะก็เล่นแบบบิงโกห้าคนได้นึก feel ออกปะอันนี้คือแบบนี่เล่น เอ็กซ์ โอ ยังไม่ได้เลยนะมองข้ามที่รูปลักษณ์นะคะเราลองชิมดีกว่านะคะ หนึ่งสองสาม โอวัลตินอยู่ไหนอะ
รสชาติเป็นไงซอฟ
บอกก่อนรสชาติมันไม่ได้แย่แต่แค่แบบโอวัลตินอยู่ไหนรสชาติเหมือนขนมผิงอะมันกรอบก็จริงแต่ว่ามันมีความแบบกินปุ๊บกรอบปุ๊บมีความเทียนเทียนฝืดๆคอหน่อยๆแล้วนี่มือมาจากไหนอะ
มาลองกินไงจะรู้เหมือนขนมผิงจริงเปล่า
ขนมผิงไง
มันแย่ที่สุดเลยที่เรากินมา
ไม่รู้วันนี้มันก็ไม่แย่นะมันก็กินได้แต่แค่ว่ารสชาติโอวัลตินไม่มี
มันผิดหวังไปทีนึงแล้วอ่ะซอฟ
เดี๋ยวก็จริงเด็มันก็แบบเหมือนโดนหลอกนิดนึงอะคือมันเหมือนเป็นแป้งผสมผงโกโก้จางๆเฉยๆเลยนะคะถ้าใครที่ซื้อมาคาดหวังอยากได้มีรสชาติโอวัลตินมอลต์ไม่มีนะอ๋อเขาไม่ได้บอกเลยว่ารสโอวัลตินทุกคนเขาบอกว่ารสช็อกโกแลตหวาน จริงๆนี่ไงรสช็อกโกแลต sweet food แล้วอย่างนี้ตรงโลโก้คือเขาเขียนอะไรอะแล้วหนูขอยืมแปลได้ไหมคะหรือเขาแค่จะบอกว่าเป็นรสช็อกโกแลตยามเช้าเพราะว่ามีดวงอาทิตย์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านี่เลยมันคาใจฉันยิ่งเป็นอย่างที่คิดเลยค่ะทุกคนดูค่ะข้างบนเนี่ยไม่ได้ชื่อรสชื่ออะไรเลยเป็นชื่อแบรนด์เฉยๆนะคะชื่อว่าฟูจิโนเซกะวาฟเฟิลมินิมัฟฟินและรสชาติให้ดูค่ะรส dark chocolate เฮ้ยอันข้างล่างเขาเขียนแปลมาว่าชื่อรสทิเบตแฮกเกอร์ เฮ้ยทำไมมันแปลเป็นรสทิเบตแฮกเกอร์อะนี่คือการเป็นแฮกเกอร์ชาวทิเบตต้องรสชาติแบบนี้เหรอสรุปมันรสอะไรกันแน่ เออเอาเป็นว่ามันไม่ใช่โอวัลตินค่ะทุกคนค่ะ ผิดหวังนิดนึงอันนี้ ขนมชิ้นต่อมาเห็นเจนเราอยู่กับหม้อร้อนฟองดู วู้ฮู้ คือเป็นแบบช็อกโกแลตฟองดูที่มาในรูปของหม้อร้อนนะคะปกติหม้อร้อนเราจะคุ้นชินกับการเป็นแบบมาม่าชาบูสุกี้มาล่าหม้อดำอะไรอย่างงี้ใช่ปะอันนี้เป็นเวอร์ชันของหวานเป็นแบบช็อกโกแลตนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน เย้เฮนข้างในเขาจะมีแบบมีอะไรมาให้เราจิ้มด้วยปะคือแบบเป็นเซตหม้อร้อนฟองดูใช่ปะมันก็ต้องมีอะไรให้เราได้สนุกบ้างแหละในกล่องหนึ่งสองสามเจเดนหุยมีมัชเมลโล่ด้วยมีเกล็ดเกล็ดให้เรามาจิ้มจิ้มแล้วก็มีอันนี้เหมือนเป็นดีโน่ choco stone ช็อกโกแลตก้อนหินรสส้มแล้วก็มีอุปกรณ์ช้อนมีส้อมไว้จิ้มฟองดูนะคะแล้วก็มีช็อกโกแลตน่าจะเป็นช็อกโกแลตแท่งนะคะโอ้แท่งหนามากแบบ หนามาก แล้วด้านล่างก็มีหม้อร้อนอ๋อตัวถุงทำความร้อนตัวนี้นะคะอันนี้ห้ามรับประทานนะคะไว้แค่ผสมให้มันมีความร้อนด้านใต้อย่างเดียวนะคะโอเคงั้นเราต้องทำยังไงบ้างอะวิธีการทำเทช็อกโกแลตลงบนถาดเทน้ำพอท่วมด้านล่างตรงถาดความร้อนปิดฝาให้สนิทรอประมาณสิบห้านาทีให้ช็อกโกแลตละลายเริ่มอร่อยกับปาร์ตี้ฟองดูได้เลยโอ้ยโอเคอันดับแรกเราก็จะมาเทช็อกโกแลตกันก่อนนะคะทำยังไงให้ออกมาอู้อย่างนี้เลย อู้ มาเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะคะต่อมาต้องการน้ำใส่ลงไปด้วยเทน้ำพอท่วม ใส่แบบนี้แล้วก็เทน้ำให้พอท่วม น่าจะได้นะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็เอาหม้อช็อกโกแลตนี้ใส่ลงไป แล้วเราก็ปิดฝา รอ สิบห้า นาทีค่ะหู รอแบบนี้ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจับเวลากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาพร้อมกับหม้อฟองดู วิร้อนเลย มันร้อนเลยจริงๆ ระหว่างที่รอหม้อร้อนอยู่นะคะ ซอฟก็เลยจะมาเตรียมพวกวัตถุดิบต่างๆนะคะ ที่เขาให้มาในเซตด้วยเลยนะคะ มัชเมลโล่เจนเจน ช็อกโกแลตก้อนหิน โอ้ เป็นหินส้มล้วนเลย อ๋อ เพราะว่ามันรสส้มนี่นะนี่ไงมันมีรสส้ม ตามด้วยเกล็ดช็อกโกแลต เหลือเวลาอีก แปด นาทีโดยประมาณนะคะ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นไม่บอกไม่ถูก ตอนนี้กลิ่นช็อกโกแลตลอยออกมาอยู่นะ เรามาลองกันดีกว่านะคะทุกคนพร้อมไหมเรามาดูกันนะหนึ่งสองสาม เจนเจน <laughs> อะไรกันนี้อุ้ยแต่มันก็ช็อกโกแลตฟองดู ว้าว เฮ้ยพอคนแล้วก็ใช่เลย ตอนนี้ช็อกโกแลตเนี่ยหนักข้างไปฝั่งนู้นมากๆเลยนะคะ เราเกลี่ยกลับมาก่อนนะ โอ้โอเค เราก็ต้องรีบกินในจังหวะที่เขายังเป็นฟองดูฟองดูแบบนี้ก่อนนะฮะอุ้ยมันก็เกาะตัวเร็วนะเนี่ย อ่ะเราลองจิ้มเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เรามีวัตถุดิบอะไรกันบ้างประมาณนี้นะคะซอฟขอลองที่มัชเมลโล่ เราก็จิ้มไปแบบนี้ค่ะ ว้าว เจนเจนโอเค จิ้มแล้วนะหนึ่งสองสาม โอ้โหเหรอ อืมอืมก็ไม่เร็วนะ นี่มือปริศนาลองโอ้แต่ช็อกโกแลตมันก็เซ็ตตัวเร็วมากเลยนะ มันก็แบบต้องมีเตาอุ่นร้อนๆข้างล่างตลอดเวลาแล้วว่าถึงจะดีนะคะ
เราอยากได้อย่างอื่นด้วยอ่ะ
อื่นๆด้วยเอาทีละอันนะทีละอัน
อืม
ก็ถือว่าโอเคนะ ปาร์ตี้ฟองดูช็อกโกแลตไง จริงๆเราก็สามารถเตรียมอย่างอื่นมาได้นะคะ เช่นกล้วยผลไม้ต่างๆนานานะคะ ก็มาจุ่มกินกับหม้อร้อนฟองดูได้นะคะ เฮ้ย โอเคอยู่
อร่อยอร่อยจริง
น่ารักอะมีกิมมิคที่ดีด้วยครบทั้งเซตเลยนะคะ มีกล่องเดียวก็กินได้เลย ต่อมา นี่เลยเราอยู่กับเซตขนมนะคะ เหมือนเป็นขนมเยลลี่เตาเข่งอะไรอย่างเงี้ย ขนมเยลลี่ติ่มซำนะคะ ก็เหมือนมีเชฟอิตาเลียนนะคะ ที่ที่เสิร์ฟเข่งติ่มซำทำไมมันค่อนข้างแบบ culture fusion ขนาดนี้นะคะ เราลองมาดูกันนะคะในหนึ่งกล่องเนี่ยซอฟซื้อมาคือเขาก็จะมีหกแพ็คด้านในนะคะ ซึ่งซอฟไม่มั่นใจว่าแต่ละแพ็คต่างกันไหม แต่ว่าก็สังเกตอยู่นะคะว่าสี label เนี่ยมันมีความต่างกันอยู่นะ มันมีความแบบสีไม่เหมือนกันน่ะ ก็เลยจะลองแกะมันทุกอันเลยละกัน เนี่ยสีมีความต่างอยู่นะคะอ่าอุ้ยมีสีฟ้ามันเดียวเองอะเฮ้ยหรือมันจะสุ่มแบบชนิดหน้าตาขนมที่จำลองเป็นติ่มซำอยู่ด้านในเข่งด้วยอ่ะเรามาดูกัน เริ่มจากสีชมพูก่อนละกันนะคะเจนเจน นี่ก็จะได้เป็นเข่งมาแบบนี้ แล้วเราก็จะเปิดเข่งเจนเจนโอ้ยน่ารัก ชั้นแรกเราได้เป็นซาลาเปานะคะอุ้ยน่ารักมากเลยเหมือนซาลาเปาครีมอะเข่งที่สองเฮ้ย ได้ไข่ดาวอ่ะเข่งที่สาม เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นอะไรเหมือนแบบเกี๊ยวซ่า นี่อะไรอะมันโถหรือเกี๊ยว เกี๊ยวหรือมันโถ ว้า และอันสุดท้ายค่ะ เฮ้ยชั้นสุดท้ายอย่างน่ารัก ตีนไก่ เป็นตีนไก่เยลลี่นะคะ เป็นน่าจะเป็นเยลลี่รสสตรอเบอรี่เนาะ แต่เขาแค่ทำแม่พิมพ์ shape มาเป็นตีนไก่นะคะ เฮ้ย น่ารักอะมีสีถาดเลยเพราะว่ารสชาติเยลลี่ก็น่าจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆมันๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเป็น fruity ที่เป็นใสๆอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะมีเยลลี่ที่เป็นแป้งทึบแบบนี้เนี่ยก็คงเหมือนพวกเยลลี่ยูปี้ที่เรากินเป็นแบบเบอร์เกอร์พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ texture กับรสชาติก็น่าจะคล้ายๆกัน แต่ว่าเราอยากมาดูความน่ารัก เมื่อกี้เราเปิดสีชมพูไปแล้วเราลองเปิดสีม่วงบ้างดีกว่านะคะซาลาเปาเกี๊ยวขาไก่เราได้แล้วใช่ไหมคะ เหลือขนมจีบเนี่ยตามรูปเรายังไม่ได้เลย อืมโอ้ยเอาจริงๆนะพอเรากินเสร็จซอว่ายังเก็บไว้เล่นได้อีกนะเนี่ยเป็นของเล่นอะแบบน่ารักอะเอาไว้เก็บเครื่องประดับก็ได้นะเป็น tower ต่างหูอย่างเงี้ยอันที่สองค่ะชั้นที่หนึ่งเจนเจนอ้าวอ้าวเหมือนกันเลยเอ๊ะแต่อันนี้เขามีที่จิ้มมาให้นะถาดก่อนหน้าไม่มีมาให้อะอ้าวนี่คือสุ่มที่จิ้มเหรอชั้นที่สองมันคงไม่เหมือนทุกชั้นเปล่าอาจจะ random เจนเจนอ้าวเหมือนกันเลยไข่ดาวชั้นที่สามคงไม่เหมือนหรอกมั้ง อ้าวเหมือนกันอีกชั้นที่สี่อ้าวตีนไก่เหมือนกันเอ้าเหมือนกันหมดเลยเหรอแสดงว่า label สีข้างในไม่มีผลเหรอทุกคนฉันคาใจเราเหลือสีฟ้าอีกหนึ่งอันเราแกะแม้ให้ครบสามสีจะได้ขายคาใจไงว่ามันมันยังไงนะลองแกะเลยละกัน เออนี่โดน spoil ชั้นล่างสุดเป็นตีนไก่อะโหเรามองย้อนทะลุขึ้นไปข้างบนคือเราเห็นหมดเลยอะเห็นหมดเลยว่ามันซ้ำกัน <laughs> อ่ะชั้นที่หนึ่งซาลาเปา ว้าวชั้นที่สองไข่ดาวว้าวชั้นที่สามเกี๊ยวว้าวแต่สิ่งหนึ่งที่อันนี้ก็มีเหมือนกันเลยนะคะก็คือเขามีส้มเล็กๆมาให้นะเนี่ยมีที่จิ้มมาให้นะคะเพื่อสุขลักษณะในการรับประทานนะคะมีแค่อันแรกอันเดียวเนี่ยแหละที่ไม่มีซะว่านี่คือสิ่งที่ต่างกันจริงนี่คือสิ่งที่ไม่เหมือนกันที่สุดแล้วในบรรดาสามถ้วยสามเข่งตรงนี้สาม tower นะคะ เรามากินซาลาเปาติ่มซำกันดีกว่านะคะเราเริ่มจะกินอะไรดีคะเรามีตัวจิ้มเราก็จิ้มให้ถูกนะเรากินซาลาเปาเนี่ยแหละ กลางลูกเลยอุ้ยอ้าวใช้มือหยิบแล้วกันนี่คือซาลาเปาอันเล็กๆที่มันยืดมากกินเลยแล้วกันนะห้าง ก็เยลลี่อะค่ะเหมือนที่เราบอกไปเลยเหมือนยูปี้นะคะที่เป็นเบอร์เกอร์พิซซ่าให้ความรู้สึกเหมือนกันเลยนะคะรสชาติก็เป็นกลิ่น fruity แต่ก็ให้ความแปลกใหม่นะคะเพราะว่า texture ในการ present เนี่ยมันมาเป็นแบบเข่งติ่มซำที่เสิร์ฟโดยพ่อครัวอิตาลีนะคะก็เป็นอะไรที่ดีถ้าใครที่อยากได้รับวัฒนธรรมผสมผสานก็ <laughs> ลองดูได้ค่ะไม่เสียหาย เอาละค่ะ และนี่ก็คือการรีวิวนะคะ การแกะลองแกะลองกินด้วยกันนะคะ กับขนมแปลกๆที่ดังมากๆในโลกออนไลน์ใน อี พี นี้ ในคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกสักหน่อยว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยรับประทานชิ้นไหนกันมาแล้วบ้างเหมือนซอฟอ่าชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์คุยกันนะคะ หรือว่ามีขนมแปลกๆอันไหนที่แบบว่าเฮ้ยซอฟมันแปลกมากเลยอยากให้ซอฟลองหามาแกะนะคะ ได้ลองกินแล้วก็มารีวิวด้วยกันนี่ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวซอฟขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบา ชอบอันไหนที่สุดเหรออันนี้ชอบคนละแบบเลยแฮะเพราะว่าทุกอันเนี่ย unique เป็นของตัวเองมาก